ป้าเอาอะไร
จะมาทอดไปต้มยำ
ฮะ
ทอดต้มยำ
อ๋อเดี๋ยวเรามาทำปลาทอดกันก่อน
เออก็เดี๋ยวที่เดี๋ยว
อ๋อโอ้โห
หนูหิว
ฮะ
หนูหิวเตรียมไป
ยังไม่หิวค่ะอ่าเมนูคุณป้ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้สัญญาณมันไม่ได้ก็เลยต้องดับไปก็ย้ายมาทำในบ้านเพราะว่าสัญญาณนอกบ้านมันไม่ได้ นะคะเอาขอขอหัวใจแล้วก็ขอคอมเมนต์มาหน่อยนะคะจะได้รู้เมื่อกี้เครื่องของนะไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยไม่รู้ทำไมอ่ะมันสัญญาณมันแบบไม่ได้อ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าขอหัวใจและขอแชร์อ่าทักทายคุณลีโน่จากเมลเบิร์นสวัสดีค่ะว้าย นะคะก็ ประเดิมครัวใหม่ของคุณป้าขอคนละหนึ่งคนละอย่างต่ำหนึ่งคอมเมนต์นะสวัสดีค่ะน้องทิพย์โอ้เพราะเมื่อกี้ไม่เห็นเลยอ่ะมีใครมีใครมาคุยกับเราเราก็ ไม่เห็นใครเลยป้าวันนี้ทำอะไรคะ
วันวันนี้ทำปลานิล
ปลาลิง
ราดพริก ปลานิลราดพริก
ปลานิล ปลานิลลาดพริกคุณโดนสวัสดีค่ะ
อ่า
ปลานิลราดพริกอันนี้ป้าเขาเอาปลานิลของเขามาจากที่บ้านอันนี้ก็คือเป็นปลานิลแบบ ปลานิลไม่ได้ไม่ได้
ปลาทุก ของนา
ท้องนานะคะปลานิลก็คือไม่ได้ซื้อนะตัวใหญ่ไหม อันนี้ก็ทอดก่อนนะคะ
ตัวใหญ่ ตัวไม่ใหญ่
สวัสดีค่ะคุณจินตนา คุณป้าขยันใช่ คือจะทำตั้งแต่เช้าแล้วแหละเขาจะทำไอ้นี่ตอนแรกแกงส้ม อะไรนะ
มะละกอ
มะละกอมะละกอหมดมะละกอดันสุก ชอบครัวหลังบ้านขอบคุณค่ะครัวหลังบ้านอ่ะสัญญาณไปไม่ถึงซะอย่างนั้นงงมากค่ะอ่ะ ก็เลยย้ายอยากขอย้ายมาในบ้านนะคะ แล้วก็ ฮะ
เห็นไหม
เห็นก็เลยเราจะทำปลาปลานิลราดพริกสูตรป้านะอาจจะไม่เหมือนสูตรที่หลายคนเคยกินดูอยู่ภูเก็ตนะคะสวัสดีค่ะอาจจะไม่เหมือนสูตรที่หลายคนเคยกินที่ที่ตามร้านเนาะ
อันอันนี้ง่ายๆหรอก
อะยังไงยังไงไหนบอก
คือมีพริก
ค่ะ
พริกฟ้ากับกระเทียม
พริกชี้ฟ้ากระเทียม
แล้วก็ตำแล้วก็มีใบมะกรูด
ใบมะกรูดก็ไปเด็ดข้างบ้านมาอันนี้ ใช่ไหม ใบมะกรูดไปเด็ดข้างบ้าน
แล้วก็มีเวลาทำน้ำก็ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา
น้ำตาลปี๊บอันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเนาะ
น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลานะคะน้ำปลาแล้วก็พริกพริกนี่คือป้าเอามาเหรอ
อ่าแล้วก็ อ่า เปล่า
อ๋อที่บ้านนี้เหรอคุณป้าทำอะไรก็น่ากินอ่ะขอบคุณค่ะคุณสวนสัตว์อ่ะฝากแชร์ด้วยนะคะเราจะได้มาเริ่มทำเมื่อกี้ไปทอดปลาหลังโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูหน้าป้าดิตั้งใจทอดมาก
นี่ ใช่
ของชอบคนสุพรรณเหรอคะนี่แล้วกลับป้าป้ามีวิธีการทอดยังไงให้มันแบบกรอบและไม่อมน้ำมัน ป้าเขาถนัดมากขอเขายังไงป้า
ค่ะ แล้วมันก็อย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงอะ
ถ้าทำได้แค่เนี้ยน้ำมันเดี๋ยวก็เราก็เอากระดาษรองหน่อย
หรอ
ค่ะ
ก็คือไม่มีเคล็ดลับอ่ะโอ้ยป้าระวัง
เห็นไหม ตัวอย่างเงี้ย
ยังไงล่ะ
ตัวมันกระเด็นอย่างเงี้ย
กระเด็นเราก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ก็เช็ดเอาได้ไหม
แค่นี้นะ
คือป้าเขาบอกว่าครัวเพิ่งทำไม่อยากให้น้ำมันกระเด็นลงหินโอ้ยห่วงหิน นั่งดูอยู่ในรถสวัสดีค่ะคุณเกษมสุขไปไหนคะขับนั่งรถไปไหน ที่แสงมันต้องมุมนี้นะเนี่ยมันถึงจะสวยงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาเครื่องมาตามเครื่องมาตามเนี่ยพริก
อ่ะฝากแชร์ด้วยนะคะแล้วอะไรนะป่ะ อ่ะ ก็คือเราระหว่างเราทอดปลานี้ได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 ้ข้างหนึ่งแล้ว เราก็จะทำ
ตำน้ำพริก
ตำพริกราดเหรอ
ใช่
มีมีเคล็ดลับเด็ดอะไรไหมพริกราด
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยว แค่นี้
อ่ะแล้วนี้อะไรป่ะนี่นี่นี่อันนี้อะไรอ่ะ
เครื่องต้มยำ
เครื่องต้มยำอ๋อเดี๋ยวจะทำต้มยำด้วยแต่ว่าวันนี้จะทำให้ดูแค่ปลาราดพริกนะคะสวัสดีเจ้าเชียงใหม่หมอกควันโอ้ชาวเชียงใหม่ รักษาสุขภาพนะคะดูป้าทำกับข้าวดีฝ่าจะได้เรียนแบบเรียนเลยเรียนแบบได้เลยป้าปลาเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ปลานิลได้ไหมเราใช้ปลาอื่นได้ไหม
ปลาอะไรก็ได้
ปลาอะไรก็ได้
ปลาปลาช่อนก็ได้
ปลาช่อนก็ได้
ใช่
เนาะ
นะ
ทำครัวใหม่ใช่ค่ะต้อนรับคุณป้า แต่ครัวหลังบ้านเมื่อกี้พาไปทำครัวหลังบ้านมันไม่มีสัญญาณอ่ะป้าก็โขลก อันนี้ก็คือเรามีอะไรบ้างป้า
มีกระเทียมมีพริกชี้ฟ้า
กระเทียมสวัสดีค่ะคุณสมพรสวัสดีคุณกัลยาที่ซับขนมโบราณ
ใช่
มีมีกระเทียมใช่ไหมคะ
ใช่
พริก
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าแล้วอะไรอีก
ก็มีแค่นี้เอง
แค่นี้แหละ
ใช่
อันนี้มันคือพริกชี้ฟ้าเหรอเนี่ย
ใช่
เนี่ย
ที่หนู
พริกขี้หนูไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ใช่เราไม่มีนั่นก็
เอาพริกอะไรคุณป้ามาบ้านกทมใช่ค่ะแล้วก็เอามะม่วงกวนมาฝากก็ยังสามารถสั่งได้ครัวใหม่สวยมากขอบคุณค่ะเราดูตั้งแต่เช้าว่าป้าจะทำกับข้าวอะไร เขารู้เลยคุณเบนดิลาเขารู้เลยสวัสดีจากลำพูนสวัสดีเจ้าป้าพูดเหนือได้ไหม
ไม่ได้
สวัสดีจ้าเนี่ยไม่อยากจะบอกเลยนะว่าคนเนี้ยกวนป้ามากเลยไอ้มอน ไอ้แซลมอนดูแล้วไว้แล้วจะเก็บใช่เก็บไว้ได้เลยนะคะมันไม่ได้ลบไลฟ์นะคะก็เก็บไว้ทำตามป้าได้ไม่ห่วงสูตรใช่ไหมป้า
ไม่ห่วงค่ะ
วันนี้คอกระเช้าพริกจินดาหรือเปล่าป้า
พริกจินดาถ้าเราไม่มีพริกชี้ฟ้าเราก็ใช้พริกจินดาได้แต่มันเผ็ดหน่อย
อ๋อ
ถ้าเรามีพริกชี้ฟ้าแดงเราก็ใช้แดงมันก็เผ็ดน้อยหน่อย
อ๋อ
อันนี้เราไม่ไม่มี
โอเค
เราก็ใช้ที่เรามี
อ๋อเออ อ๋อ โอเคใช่เมื่อวานไลฟ์สดอยู่ดีเครื่องร้อนดับไปเลยคุณยายที่บ้านให้ทำปลาราดพริกพอดีอ่ะทำตามเลยค่ะคนโกใต้
เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะเออเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อนดีกว่าเอาเอาเคสออกป้า เอาเคสออกเผื่อวันนี้เครื่องจะร้อนอีกหรือเปล่าม่อนรังแกค่ะวันนี้ชินะ ชินะแบบกัดมันด้วยเพราะว่ามันเหมือนอาจจะหงุดหงิดอยู่มั้งไม่รู้ทำไมเฮ้ยไอ้ม่อนลงมาม่อน ลงมาสวัสดีจากสุราษฎร์ม่อนลงมาครับ ม่อนดูมันดื้อ ม่อน ม่อนม่อน ดูดิแมวดื้อม่อนลงมาลูกลงมาลงมาสวัสดีค่ะคุณป้าไม่เจอกันนานสวัสดีค่ะเอามันรู้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปเปิดแอร์สักหน่อยเพราะว่าเราจะได้เครื่องไม่ร้อนพี่ขวัญเป็นยังไงบ้างใช่
สวัสดีค่ะ
ชิก็คือมันแบบมันแมวมันหงุดหงิดอยู่อ่ะอยู่อยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วอาหารบ้านป้าที่อยุธยาเสร็จยังคะอ่ะ
จวนแล้วค่ะ
ดินยังไม่ได้ถมเลยค่ะ บ้าน
น้ำยังบุ้งยังแห้งยังไม่หมดเดี๋ยวรอสักนิดนึง
คือ คือน้ำที่ดินที่ป้าจะไปเอาอ่ะมันก็ไม่ค่อยเข้าใจคือยังแห้งไม่หมดที่อื่นเขาแห้งกันหมดประเทศแล้วที่นี่ยังแห้ง
คือ ดินมันยังไม่แห้ง
ไม่รู้เอามาจากไหนดินเนี่ย
กลางทุ่งกลางทุ่ง
กลางทุ่งไม่รู้ทุ่งไหนทุ่งอื่นเขาแห้งแล้วเออ
ทุ่งแถวบ้านมันลุ่ม
แม่ไปถ่ายละครค่ะ ถ่ายละครเรื่องอะไร อ่ามาตาลดามั้งวันเนี้ยวันเนี้ยนะคะก็ฝากติดตามมะม่วงเยอะใช่ค่ะอ่ะมะม่วงเยอะนี่มะม่วงเต็มเลยนะคะแต่ว่ามันเริ่มสุกแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังแล้วก็มีมะละกอเนี่ยตอนแรกจะแกงส้ม
แม่
ทีนี้อ่ะดูความมอนออกมา เนี่ยตีกับป้า ตีกับป้าตลอดไอ้มอนป้าเสื้อสีสวยมากค่ะ
ทำซื้อให้
เอามันซื้อให้เหรออันเนี้ยเอ้ยอันนั้นที่มันไปสำเพ็งไปซื้อมาให้เหรอเอ้ยไม่ใช่สำเพ็งอะไรนะอาบูรัตอะนะ
เนี่ย เนี่ย
อันเนี้ยที่ซื้อให้อะนะ
ใช่
เฮ้ยใส่พอดีเลย
ใส่ครั้งแรก
ใส่ครั้งแรกโอ้โหไม่เห็นจะเล่าให้ฟังเลยเนี่ยเวลาซื้อเสื้อให้ป้าก็ต้องมีกระเป๋าใช่ไหมป้า
ไม่ใส่ ใช่
ต้องมีซิปด้วยป่ะกระเป๋า
มีซิ
โอ้ยสวยงามนะคะคือเลือกสีที่แบบว่าเราต้องต้องใส่สีสันหน่อยเนาะจะมาใส่แต่แบบว่าขาวหรือดำมันก็นะ
เสื้อคนแก่
อ่ะ
วันละวันได้แล้ว
ตัวและตัวและนะคะม่อนตัวตึงมากใช่ค่ะไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะนี่นะคะป้าแล้วเดี๋ยวเราต้องทำให้น้ำราดไว้เลยไหม
ทำน้ำราดเดี๋ยวน้ำมันใส่หน่อยแล้วก็น้ำมันนี่แล้วก็เดี๋ยว
แล้วเราทำไงอ่ะแล้วเราทอดปลาให้เสร็จก่อนเหรอ
แป๊บ ก็เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วอ้าวฝากอุ้ยฝากแชร์หูเสร็จแล้วเหรอทำไมเสร็จไวเกินป้าจานมันไม่เล็กไปเหรอคะ
เดี๋ยวนั่นน้ำมันจะไปใส่นั่น
ฮะ อ๋ออ่ะไม่รู้อ่ะก็เป็นสูตรของป้าป้าทำกับข้าวกับป้านี่ไม่ไม่ไม่มีความเหลือแบบเหลือเศษทิ้งเลยนะ
ค่ะ
ป้าต้องทำกับข้าวให้กินตลอดใช่ค่ะตอนเด็กๆใช่ของพี่จ๋าใช่น้องทิพย์แม่ไปถ่ายละครใกล้จะปิดกล้องแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นแม่บอกเหลือของแม่เองเหลือไม่กี่คิวนี่นะคะแล้วเราต้องเอาน้ำมันใส่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันออกไง แล้วก็เอาน้ำมันนั่นหน่อย
อ๋อเอาน้ำมันออกก่อนนะคะอันนี้จริงๆเรามีที่กรองน้ำมันแต่เพิ่งทำครัวใหม่ยังไม่ไม่ไม่ได้เอามาใช้อ๋อเราใช่เราไปอ่างทองกันคุณอ้อเสียดายไม่เป็นไรมาทักทายกันในนี้ได้เวลาเราไลฟ์นะคะอ่ะป้าเอาอะไรคะ
ใช่ มัน
ฮะ
น้ำมัน
เอาน้ำมันเอาน้ำมันมาทำอะไร
ใส่ผัดพริก
ผัดพริกอ๋อเราจะผัดพริกแล้ว เมื่อวานช่องภูยี่สิบสี่มีหนังพระนเรศวรอ๋อ คุณป้าเหรอคะหายไปนานเขามีภารกิจ นู่นนี่ป้าทำไมเขาบอกหายไปนานไม่มาบ้านนี้
ก็ ก็งานมันเยอะ
งานอะไรคะ
งานสวน
งานสวนงานบุญงานอะไรไม่รู้แต่ป้าเขาก็ไปทำบุญให้ตลอดนะเวลาใครซื้ออะไรมามากินถังแตกสุพรรณโอ้โหป้าเคยกินไหมขนมถังแตก
ใช่ เคย
เคยกินเหรอ
จ้ะ
มันไม่เคยกินเลยแต่เคยได้ยินอ่ะเราก็เมื่อกี้ที่เราโขลกนะคะเราก็
เคย จ้ะแล้วเราก็ไปผัด
ผัด อันนี้คือปลาที่เราทอดไปแล้ว
ใช่
เราก็ไปผัดอ่ะใครทำตามได้เลยนะมื้อเที่ยงมื้อกลางวันนี้นะคะหรือมื้อเย็นก็ได้ เราก็เอาไปผัด
ให้มันหอม
กลิ่น กลิ่นนี่คือแบบ กลิ่นนี่ก็คืออ๋อเราใส่น้ำลงไปเหรอคะ
ใช่
ใส่น้ำเพื่อเราจะทำไมอ๋อล้างครก
เดี๋ยวใส่นี่
ฮะ
ใส่นี่
อ๋อจะใส่นั่นเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาน้ำใส่นี่
แล้วป้าจะยกครกไหวเหรอ
เดี๋ยวดิ
อ๋ออ่ะอ่ะอย่าเพิ่งกวนใจอ๋อใส่น้ำลงไปในนี้
เออใส่น้ำ ใช่ทำน้ำไง
ทำน้ำอันนี้ก็คือเป็นน้ำไอ้นี่นะน้ำกรองนะคะไม่ใช่น้ำแบบ
น้ำกรองน้ำกรอง
ไม่ใช่น้ำก๊อกนะคะ เอาใครมีอะไรจะถามป้าได้เลย นี่โอ้โหป้ายกครกไหวเนี่ย
ไม่ยกยกไม่ไหว
อ๋อไม่ยกอ่ะแล้ว หิวค่ะคุณป้า หิวไหมเดี๋ยวมันก็จะกินหนึ่งปีที่ผ่านมาหนูทำกับข้าวเป็นหลายอย่างเพราะดูคุณป้าโอ้โห น้องทิพย์ หนึ่งปีที่ผ่านมาพี่ก็ยังทำกับข้าวไม่เป็นเลย เพราะว่ามีป้าทำให้กินไงมีป้ากับมีแม่ นะหรือไม่ก็ซื้อเขาเอาแต่มันก็จะไม่เหมือนที่ป้าทำกับแม่ทำไง เพราะว่าเราซื้อเขามันก็ไม่เหมือนกันนี่นะคะเอาต้องเราใส่หมดเลยเหรอคือป้าทำไมต้องเอาน้ำเทไปในนี้เสียดายแบบความความพริกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันเสียดายมัน ใช่ใช่
คุณป้าแข็งแรงเนาะเนาะ
เครื่องอยู่นี่
คุณพจนันเนาะคุณขวัญทำบุญให้ใช่อ๋อ เดี๋ยวเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวน่าจะใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะเราก็จะทำบุญใหญ่ทีที่บ้านที่บ้านสวนเรานั่นแหละที่บ้านพ่อเดือนเมษาทำพร้อมพร้อมกับคุณย่าคุณลุง ก็คือเสียไล่ๆกันแต่ว่าคนละปีนะนะคะคุณดนน่ากินมากๆคุณป้าเก่งมากโอ้ยต้องมันจะฉุนใช่ไหม มันฉุนใช่ไหมป้า
มีเครื่องมันยังดูดบ้างเลยเนี่ย
นี่เราเราก็ใส่นี่เข้าไปค่ะน้ำปลาแล้วอะไรอีก
ใส่น้ำปลาแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
ใช่
หืมกลิ่น กลิ่นแบบว่า ไปแปดบ้านอะ
ใส่
ใส่น้ำตาลปี๊บเยอะแค่ไหนอะปะ
เนี่ย
นี่ไง
เดี๋ยวชิมไม่หวาน
ก็ประมาณช้อนหนึ่งแล้วกัน <laughs> ช้อนโต๊ะ อย่ามาถามช่างตวงกับป้า
ไม่ไม่ตวง
ไม่ตวง
ชิม
รสมือเขาเรียกว่ารสมือแล้วก็ชิมเอานะคะ
ชิมเอา ไม่ได้
อย่ามาแบบว่ากี่กี่ตวงกี่ซีซีไม่ต้องไม่ต้องระวังกระดาษซับมันติดไฟที่เตาอ่ะของเถิบให้เออขอบคุณนะคะเราต้องช่วยกันดูทุกคนเพราะว่า
ไม่มีตูตวง
นี่พอปลามาปุ๊บ
ปลาก็ลา
คนนี้มาเลยค่ะ อย่าลืมเอาเสื้อยืดให้คุณป้าอ๋อได้เลยโอ้เราเมื่อเมื่อเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเอาหมอนที่คุณโดนให้ป้าป้าบอกอุ้ยมีคนทำด้วยเหรอใช่สินี่ป้า
นี่ นี่ใบมะกรูดแต่ใบมะกรูด
อ่ะใส่ใบมะกรูดต้องทำตามทำตามได้เลยค่ะหอมมากดูดิแม่ไปถ่ายละครค่ะคุณตาคุณเมตตาใช่ไหมคะ
หอมหอม
สวัสดีค่ะคุณสุชาดาอ่ะฝากแชร์แล้วก็ทักทายกันมาได้วันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดวันหยุดเนี่ยป้าวันหยุดมาฆบูชา วันหยุดมาฆบูชานะคะ ไวจังใช่จะปีหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งแล้วนะคะอ่ะนี่ก็คือเราใส่ใบมะกรูดเราต้องเด็ดเพื่อให้มันหอมใช่ไหมป้า
ใช่เด็ดให้มันเล็กหน่อย
ให้มันเล็กแล้วก็ให้มันหอมนะคะ
แค่นี้
กลิ่นตอนนี้ก็คือแบบ กลิ่นแบบ อยากจะจามเหมือนกันถ้าไม่ได้เปิดเครื่อง ม่อนทำอะไรอ่ะ นี่นะคะเราก็ตั้งไฟก็คือไฟแรงเลยเหรอป้านี่คือไฟแรงปะ
ไฟอ่อนอ่ะ
ไฟอ่อนเนาะอ๋อทำไมไฟอ่อนมันเดือดอ่ะสวัสดีค่ะคุณอาลีอ่ะป้าจะชิมแล้วค่ะ
เอา
ป้าจะชิมเอาให้อ่อนชิมเหรอ
เอาหนูชิมเอง ชิมเองรสหวาน
อ๋อแล้วอ่อนจะยังไงเดี๋ยว
เค็มหวานหน่อย
ต้องมันต้องรสยังไงนะโอ้ยจะจามอ่ะ อุ้ยมือสั่นจะจามเดี๋ยวกันนะมันต้องไงนะป้า ฮะ
ฮะ
รสมันต้องไงนะรสอ่ะ
เค็มเค็มกับหวานนิด
เค็มกับหวาน
ใช่
เผ็ดป่ะ
เผ็ดแล้วมันเผ็ดอยู่นะเผ็ดหน่อย
อืมเข้มข้นมากอร่อย
ๆพอนะ
พอแล้ว อร่อยเลยอร่อยแล้วโอ้ยเผ็ดเหมือนกัน อือหือทุกคน มันแบบจัดจ้านมากอะ
ใช่
จัดจ้านมากดีจังที่รู้ ขอบคุณนะคะกระทะแบบนี้สวยดีกระทะแบบนี้สั่งเราได้นะคะเราใช้แล้วติดใจก็เลยมาขาย
แค่นี้เนี่ย
มันเคลือบเซรามิกค่ะก็
เนี่ยแล้วก็ราด
เอ่อ inbox มาได้หรือไม่เดี๋ยวน้องแอดมินทักไปคุณป้าอายุเท่าไหร่คะ
แปดเริ่มแปดสาม
เริ่มแปดสามเขาบอกทำครัวคล่องแคล่วมากนะคะเอาเทเลยเหรอ
แล้วก็ราดนะราดนะ
เนี่ยมันก็จะมีที่ราดมันก็จะสะดวกกระทะอันเนี้ยมันก็จะแบบมีช่องให้ราดน่าทานมาก
นี่ป้า นี่ป้าตำพริกไม่ละเอียดนะหยาบหยาบ
อ่ะป้าก็คือต้องทำไมเราต้องตำพริกให้หยาบๆเพื่อ
เพราะ เราได้เขี่ยได้
อ๋อ
เราไม่กินพริกเราก็เขี่ยออก
เช็ดก็คือหวันเลยนั่นแหละต้องที่ต้องเขี่ยพริกออก
ใช่ต้องเขี่ยออกแค่นี้
นะคะนี่
ใบมะกรูดเราจะหั่นก็ได้ หั่นเป็นฝอย
แต่ฉีกเอาอ่ะเขาบอกว่ามันจะเหมือนกับมีน้ำมันอโรมาของสมุนไพรน่ารับประทานไหมคะ
ได้ แค่นี้เองแค่นี้เอง
ป้าน้ำเนี่ยบางทีเหมือนเห็นตามร้านบางทีเขาทำข้นกว่านี้
นะ
เราก็แล้วแต่ชอบเนาะ
ใช่
แล้วแต่ชอบนะคะเราก็เสร็จแล้ว
ใช่ บางคนก็ใส่มะขามเปียก
อ๋อใส่มะขามเปียก
ให้มันเปรี้ยวไปหน่อย
อ๋อก็ได้แต่ว่าสูตรป้าก็คือ
ขามเปียกได้ อ่าอันนี้ทำ น้ำราดพริกไม่ใส่มะขามไม่เปรี้ยวไม่ไม่สามรสเนี่ย
อ๋อไม่สามรสจะทำแบบเนี้ย <laughs> ก็ป้าจะทำแบบเนี้ยป้าวางนี่ก็ได้ค่ะ อ่ะทุกคนเสร็จไปแล้วนะสำหรับเมนูวันนี้นะคะรอแป๊บตักข้าวก่อนเนอะ <laughs> คุณที่จะรับบอกรอแป๊บตักข้าวก่อนเป็นไงเป็นไง เด็ดไหมคะอันนี้ก็คือปลาแบบปลาหนองนานะปลานาปลานิลนี่แหละ วันนี้ทำอะไรทานคะคุณลาติฟาเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะวันนี้มาทำปลาหนีให้ดู ปลาราดพริกมาเลยค่ะคุณโดนปลาราดพริกนะคะนี่นะคะสูตรคุณป้าก็คือป้าเขาก็ อ่าไปกินเที่ยงนี้เลย <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะทุกคนรักคุณป้ากระทะแบบนี้ราคาเท่าไหร่มันคุณตู่ค่ะมันจะมีสามไซส์นะคะเดี๋ยวถามน้องแอดมินน้องแอดมินได้นะคะกี่ร้อยจำไม่ได้แล้วอ่ะเออนะคะลองดู
แต่ทอดน้ำมันแห้งดี
ทอดอันนี้ก็คือทอดน้ำมันแห้งดีแล้วก็ไม่ติดกระทะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นะคะมันเคลือบเซรามิกไง
ไม่ติด
ใช่ไหมนะคะ
ทอดปลาแห้งน้ำมันมันไม่ติด
มันไม่ติดอ่ะป้าจะทำไอ้นี่ต่อเลยไหมต้มยำไหม คือจริงๆเหมือนกับว่าจะทำแบบให้ป้าเขาทำเมนูเดียวเพราะว่า <laughs> เมนูอื่นเราทำกันเองไว้กินกันเอง กระทะตะหลิวอ่าตะหลิวก็ขายนะคะตะหลิวมันจะเป็นเซตอันนี้มันก็เป็นแบบคือเป็นซิลิโคนที่แบบเราไม่มันไม่ขูดกระทะนะคะก็หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีทั้งหมดสิบสองชิ้นนะแต่แบบแตกต่างกันไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้แบบเดียวนะคะอ๋อไปหามะม่วงกินเมื่อวานพี่อิ่มมากเราคิดมะม่วงอ่ะต้องดูตอนกินข้าวถึงจะอร่อยก็วันนี้เราก็ทำหนึ่งเมนูพอเนาะเดี๋ยววันหลังมาทำทำเมนูอื่นให้ดูอีก น่าทานคิดถึงแม่เลย นะคะเดี๋ยวป้าทำต้มยำไก่ให้หนูกินแต่เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูแล้วกันวันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนหิวนะคะที่ใช้ใช้อะไรจ๊ะอ๋ออ่ะป้าทวนสูตรให้ฟังอีกที สูตรมะม่วงก็อะไรอะไรอ๋ออะไรนะเอาอะไรเอาอะไรก่อน คุณเพนจันเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรียกน้องปั๊บก่อนกระทะเนี่ยมันไม่รู้เลยว่ายังไงนะคะป้าอัดสูตรทวนสูตรทวนสูตร
สูตรเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ก็มีปลาเอามาทอด
แล้ว
แล้วก็มีเครื่องเครื่องก็มีพริกกับกะปิ
พริกแล้วกะปิด้วยเหรอ
ไม่ใช่พริกกับกระเทียม
เดี๋ยวก่อนกะปิมาจากไหน พริกกระเทียม
ใช่
ใบมะกรูด
ใช่แล้วก็มาเอาพริกมากระเทียมมาโขลก
พริกกระเทียมมามาโขกนะคะ
อ่า
แล้วก็นี่แล้วก็มาทำน้ำราดใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำปลา
ใช่ ใส่กะปิ
นะเรียบร้อยขอดูชุดสิบสองชิ้น
แค่นั้นเองแล้วก็ใบมะกรูด
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะคะให้เราเรียกน้องแอดมินสักครู่นะคะอ่ะเราก็ผ่านสมบัติเลย น้องขา ลูก ต่อมาขอขอหนึ่งคนขอปั๊บก็ได้ค่ะ เขากำลังแพ็คกันอยู่เลยคุณป้าอยู่บ้านนานๆนะคะ อ่ะปั๊บ
เมื่อเมื่อเช้าเห็นไหมลิลลี่มันถือกล้อง
อันนี้นะคะก็คือใช่อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูชุดสิบสองชิ้นนะคะใช้ไซส์อะไรเล็กกลางใหญ่ แป๊บนึงนะก่อนนะไม่รู้เรื่องอ่าอันนี้รู้สึกจะเป็นไซส์ไซส์ไซส์กลางนะทุกคนอันนี้รู้สึกจะเป็นไซส์กลางช่วยตอบคำถามเรื่องกระทะและชุดตะหลิวหน่อยค่ะตอบไม่ได้เลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นไซส์อะไร
ยี่สิบหก
อะไรล่ะมันคือกลางหรือใหญ่หรือเล็ก
มันคือกลางค่ะ
อ่ะทุกคนช่วยดูวันนี้สวยไหมคะ
พี่ขวัญเอาหนูมาแกงอ่ะ
โอ้แล้ว ไม่ได้อยากจะให้เปิดพุงอ่ะอันนี้คือกระทะอันเนี้ยไซส์อะไรมีสามไซส์
ใช่ มีสามไซส์เล็กกลางใหญ่ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่า
เออมันมีแหละอันนี้กลางเนอะอันนี้ไซส์กลางค่ะ
มัน
กลางนี่กี่บาทอะปั๊บ
เรียนหนูนะ พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อ๋อแล้วไซส์เล็กอันนี้ป้าทำอะไรออกว่าจะทำต้มยำ
ไซส์เล็กสุดเก้าร้อยเก้าสิบแต่ว่าราคาเดี๋ยวหนูดูให้เพื่อความแน่ใจอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
ทักมานะคะ
อ่ะนะคะก็จะมีเล็กกลางใหญ่แล้วก็
ใช่
คล่องแคล่วทุกอย่างเราขอบคุณค่ะน่าน่ารักจังแอดมินก็บอกอ่ะอันนี้เล็กเป็นแบบนี้แต่ของเรารุ่นใหม่มันจะไม่มีฝาปิดแล้วนะก็อ่ะมันก็จะอันนี้เล็ก
เนี่ยและ ใช่ เออ
น้องปั๊บสวยมากเอ้ยอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็อันใหญ่จะเป็นแบบว่าแบนๆ
อันนี้จะเล็กเล็กมันก็จะ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันดูในนี้มันไม่เล็กกว่าเท่าไหร่ มันก็ไม่ต่างกันมากอ่ะมันก็เล็กอ่ะอ่ะเล็ก
มันเล็ก มันเล็กอยู่ มันเล็กอยู่
อ่ะแล้วก็มีใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่ก็ใหญ่ก็จะเป็นแบน
อ๋อเป็นแบนๆแล้วก็มีเซ็ตอ่ะบ้านทำอะไรนะ มันจะเข้ากล่องค่ะทุกคน อ่ะเซ็ตเซ็ตตะหลิวสิบสองชิ้นหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันก็จะมีอะไรบ้างอะเมื่อเช้าเห็นลิลลี่เขาใส่กล่องอยู่
ๆ มันก็จะมีตะหลิวเดี๋ยวหนูเอามาให้ดูไหมคะ
ได้ค่ะ
เออ
นี่เห็นไหมน่ารักเขาบอกอุ้ยน้องแอดมินน่ารักถามโคมไฟย่างปั๊บ
นะ พี่หวานพูดจริงหรือเปล่า
อ้าวบอกว่าพอ
ถามพูดจริงหรือเปล่า
พอพูดก็ถามว่าขิงอีก น่ารักอ่ะอันนี้คือป้าทำอะไรคะ
ก็จะทำน้ำต้มยำ
ทำน้ำต้มยำระหว่างนี้ป้าก็บอกว่าป้าทำต้มยำแล้วนะ มัวแต่แบบว่าถามถามตะหลิวกันอะไรนะ
อ้าวก็ไม่ก็ไม่ไหลไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ไลฟ์อยู่ <laughs> ไม่เป็นไรทำได้แต่ว่าเฟิร์นเขาถามกระทะตะหลิวมาอ่ะมาค่ะป้า ทำอะไรคะ
เดี๋ยวหามาถามก่อน
หามะขาม อ่ะระหว่างที่เดี๋ยวเราจะสรุปกระทะตะหลิวตามคำขอนะคะมะม่วงกวนยังสั่งมาได้ผลว่ายังพอได้นะซื้อเตาแก๊สมาใหม่ไม่ใหม่ค่ะเก่า อันนี้คือเตาเก่าเลย
หิวข้าว
หิวข้าวมันหอมมากนะคะอ๋ออ่ะน้องปั๊บเขาเอามา
ใช่ อันเนี้ยจะเป็น
สิบสองชิ้นใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยจะเป็นรุ่นอันนี้มีแค่แบบไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะคะ
อะไรคืออะไรตกลง
สำหรับรุ่นสิบเอ็ดชิ้นไง
อ๋ออันนี้มีเป็นรุ่นสิบเอ็ดชิ้นมัน่ก็จะมีแค่
ใช มีประมาณสามสี แต่ว่าที่เราขายอันเนี้ยเป็นสิบสองตึ๊ดตึ๊ด
ช่วยเอาสับสับพั นะคะสีอะไรบ้างอะไรยังไงนะคะก็เนี่ยดีก็คือ
มีหลายสีอะ
ใช่แล้วก็เซตหนึ่งอ่ะ
สีแดงสีม่วง
มันจะมีเนี่ยที่จี้ไข่ที่ตักที่โอ้เยอะแยะหนูก็ไม่รู้ที่อะไรบ้างอ่ะเนี่ยป้ามันคือที่อะไรอ่ะ
ป้าชอบไหมคะเนี่ย
ที่อะไรอ่ะป้าป้าบอกใช้ดี
เห็นไหม
ที่อะไรอ่ะกระทะแถมตะหลิวไม่แถมค่ะเพราะอะไรรู้ไหมมันมันเป็นสิบสองเชนชิ้นมันแถมไม่ไหวนะคะ
มันเป็นเซต ใช่มันเป็นเซตค่ะ
ค่ะกระทะก็คือส่วนกระทะนะคะแล้วก็
เพราะถ้าแถมตะหลิวไปอีกอันนึงอยู่ไง
ค่ะเออ นะคะก็สนใจถามมาได้ inbox มาได้นะคะเดี๋ยวป้าเขาก็จะทำต้มยำเดี๋ยวเราทำให้ดูวันหลังสำหรับต้มยำเนาะป้าเนาะ
ใช่
แอดมินน่ารักแต่คุณป้าน่ารักแซงทางโค้งมาแล้ว อุ้ยทำไมสีใส่สีกันแบบว่าแหมสดสดทุกคนวันนี้วันพระนะคะเรากระทะที่น้องขวัญใช้ไซส์อะไรอ๋ออันนี้ใช่ไหมคะคุณอุตสาอันนี้ไซส์กลางอันนี้ไซส์ยี่สิบหกเซนหรือนิ้วอะไรก็ไม่รู้อะเออ
ใช่ค่ะ ใช่ ยี่สิบหก ซี เอ็ม
ไซส์กลางยี่สิบหกเซนไซส์กลางนะคะอ่ะก็สั่งเข้ามาได้อันนี้ก็คือจะทำต้มผักแกงทอดก็ได้หมด
หอมอร่อยใน
ก็ได้หมดเลยนะคะได้หมดใช่ไหมป้า
ใช่
นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปกิน
แกงก็ได้
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ปลาราดพริกอ้าวก็คือเขามาถามก็เลย
เรื่องมาแค่นี้เหรอ
ใช่เขาถามพี่ก็ตอบอะไรไม่ได้เลยไงเนี่ยสิบสองชิ้นมันก็จะประมาณอย่างเงี้ย
โถเอ้ย ใช่
นะคะมันจะมีราคาเซ็ตสำหรับสิบเอ็ดชิ้นแล้วก็สิบสองชิ้น
เยอะมาก ทำได้ทั้งครัวร้อนครัวเย็นแล้วก็แบบครัวขนมก็ทำได้นะคะแค่เนี้ย
ใช่
ได้หมดเลยดู
ใช่นะคะคือคุ้มมากอะซื้ออันนี้เราก็ไม่ซื้ออันอื่นเลยจบ
ใช่ อยู่เลย
ค่ะอยู่เลย
แล้วมันไม่ไม่บาดพวกแบบกระทะอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช่ไม่ขูด
ใช่ไม่ขูด
ไม่บาดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่คนเนาะ
ไม่ขูด สภาพ
สปาอ่ะป้าทักทายบอกว่าทุกคนอวยพรไม่ใช่ให้พรวันพระใหญ่หน่อยค่ะคุณป้า
อย่าให้ป้าให้ใคร
อะไร ป้าบอกอย่ามาให้พรเลยพายก็บอกเขาไงว่าขอให้เจริญอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่ะพูดมา
ไม่เอามันให้ก็เพื่อ
ไม่ อ่ะ
อ๋อกวดให้เขาไปเถอะ
ทำไมป้าต้องห่วงพรด้วยอ่ะ
ว่าซาน
ป้าไม่เป็น
ฮะ
พูดไม่ถนัด
พูดไม่ถนัด
พูดไม่ถนัดจะเอาไหม
ป้าห่วงพรทำไมอ่ะอ้าวป้าบอกว่าเด็ดมะกรูดนี่จะทำต้มยำไก่เดี๋ยววันหลังทำให้ดู
ไม่ได้ห่วง
เดี๋ยววันหลังทำให้ดูอีกรอบวันนี้เดี๋ยวไปละป้าเขินแล้วป้าไม่อวยจริงเหรอ
ไม่ไหว
ไม่อวย
ไม่อวย
ขออนุญาตไม่อวย
ใช่
คือเหรอจ๊ะ
พูดผิดพูดถูก
คนสวย
พูดผิดพูดถูก
คือตอนแรกบอกเขาว่าทำไลฟ์เดียวไงตอนนี้เขาเลยไปไม่เป็นแล้วไปไม่ถูก
อุ้ย
พูดถูก
เขินนะคะ
แก่
คนกินก็รอกินนะคะ อันนี้ก็คนเขินก็เขินอ่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะ